คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีหลายครั้งนะครับที่เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นในหลายๆด้าน เราทำอะไรก็ไม่เก่ง ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่แล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เราอยากทำมากๆอยากให้มันสำเร็จและเป็นจริงให้บรรลุให้ได้ แต่เรากลับไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำครับ คุณผู้ฟังมีไหมครับ สิ่งที่อยากทำให้สำเร็จ แต่ยังทำไม่ได้หรือไม่กล้าทำ เพราะอะไร ลองมาแบ่งปันกับผมและผู้ฟังท่านอื่นๆในช่องคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญในการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่ยากๆและดูเหมือนเกินกำลังของเรา สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยไม่ใช่การกำหมัดสู้มัน แต่เป็นการแบมือออก มอบและยอมรับกับพระเจ้าตรงๆว่านี่คือสิ่งที่คุณกลัวนี่คือสิ่งที่คุณกังวลในหัวใจ เพราะผมบอกได้เลยครับว่า พระเจ้าจะทรงอยู่กับคุณแน่นอน ในพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงเรื่องราวของโมเสสเอาไว้ครับ ในเหตุการณ์ที่พระเจ้าบอกให้เขาไปพูดกับฟาโรห์ให้ฟาโรห์ปล่อยยิวจากการเป็นทาส ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับโมเสสปฏิเสธกับพระเจ้าทันทีว่าท่านเป็นคนพูดไม่เก่ง มีหลายครั้งนะครับ ที่เวลามีใครมาขอให้เราช่วยทำอะไรบางอย่าง ที่ลึกๆในใจเราอยากช่วยเขามากๆถ้าช่วยเขาได้ และเรามักจะต้องตอบปฏิเสธไปเพราะเหตุผลว่าเราทำไม่เป็นครับ แต่ผมอยากหนุนใจครับว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ อีกครั้งนะครับ เราจะอยู่กับเจ้าแน่ ในเวลานี้นะครับ ผมขอให้คุณหลับตาลงนะครับ และนึกถึงสิ่งที่เป็นภาระใจของคุณ สิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ สิ่งที่คุณอยากให้ผ่านไปได้ แต่คุณรู้ว่าความสามารถของคุณยังไม่มากพอ หลับตาไว้นะครับ คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีทางทำได้สำเร็จแน่เลย แต่คุณรู้ดีว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจของคุณ และพระองค์กำลังเร้าหัวใจของคุณ ว่าคุณจะต้องทำได้ และคุณถามพระองค์ในใจว่า พระเจ้า ข้าพระองค์เป็นใครที่จะไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ ข้าพระองค์เป็นใครที่จะทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ข้าพระองค์เป็นใครที่พระองค์จะทรงใช้ให้เป็นผู้นำ ข้าพระองค์เป็นใครที่พระองค์จะให้อธิษฐานวางมือผู้อื่น ข้าพระองค์เป็นใคร ในขณะที่คุณหลับตาอยู่นะครับ ผมอยากให้คุณพูดกับหัวใจของคุณ ด้วยความเชื่อและมั่นใจ ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดอยู่กับคุณครับ ว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่ ย้ำกับหัวใจของคุณครับ เราจะอยู่กับเจ้าแน่ อีกครั้งหนึ่ง ให้ความกลัวความกังวลในหัวใจของคุณได้สั่นสะเทือนและกระเจิงหนีไปเลยครับ เราจะอยู่กับเจ้าแน่ บอกกับปัญหาของคุณ กำแพงสูงที่คุณปีนไม่ได้ ทะเลลึกที่คุณยังว่ายไม่ถึงฝั่ง แต่คุณรู้ดีว่าพระเจ้าอยากให้คุณข้ามไปได้ เราจะอยู่กับเจ้าแน่ พระเจ้าจะอยู่กับคุณแน่นอนครับ ขอให้คุณย้ำกับหัวใจของคุณเสมอนะครับ เมื่อมีสิ่งที่คุณรู้ว่านี่คือภาระใจที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจของคุณ พระเจ้าทรงอยู่กับคุณแน่นอน ขอให้คุณไม่ลืมข้อนี้เลยนะครับ จากวันนี้ไป ถ้าคุณเกิดไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ขอให้คุณนำมือมาวางที่หัวใจของคุณนะครับ และทูลกับพระเจ้าในหัวใจของคุณ ถึงทุกอย่างที่กำลังโถมเข้ามาหาคุณ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีทางผ่านมันไปได้ และให้คุณพูดประโยคนี้กับตัวเองในหัวใจด้วยความเชื่อนะครับ ว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่ พระเจ้าจะอยู่กับคุณ และพาคุณฝ่าฟันทุกอย่างไปได้อย่างปลอดภัยดีเยี่ยมแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ